สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดูดวงกับแม่หมอดวงดวงอีกเช่นเคยนะคะ ของชาววันอาทิตย์ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ มาอัปเดตดวงกันสิว่าเพื่อนๆชาววันอาทิตย์นะคะ ดวงเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้แม่หมอก่อนนะคะ ค่ะหากการทำนายในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยกว้างนะคะ หากเราบุญสัมพันธ์กันคำทำนายของอันนี้ก็จะตรงกับท่านนะคะ หากใครดูแล้วไม่ชอบไม่ถูกจริตอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้จะไม่ต้องสนใจนะคะ เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่2สำรับในการเปิดทำนายนะคะ ก็คือไพ่ยิปซีกับไพ่แสงสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเพื่อนๆชาววันอาทิตย์นะคะ ดวงประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะจ๊ะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ พระพรหมเจ้าที่เจ้าทาง พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะ พญาครุฑพญานาคนะคะ ที่ดูแลปกปักรักษาข้าพเจ้าขอให้การทำนายในครั้งนี้ของชาววันอาทิตย์ถูกต้องแม่นยำ สิ่งที่ปิดก็ขอให้เปิดสิ่งที่ให้ระวังก็ขอให้แจ้งเตือนนะจ๊ะ โอเค หากแม่หมอเป็นการทำนายคลิปช้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถ เพื่อนๆสามารถกดเร่งสปีดนะคะ ในการดูคลิปได้นะจ๊ะ10 ใบ คิดว่าคนที่ดวงดีที่สุดนะคะ ในรอบเดือนนี้น่าจะเป็นชาววันเสาร์ พอเปิดไพ่แล้วเฮ้ย ดีมากๆนะ มาดูกันว่าชาววันอาทิตย์ ชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ จะ happy ending สมสุขสมหวังหรืออะไรประมาณนี้บ้างหรือเปล่านะจ๊ะ 4โอเค ค่ะ มาดูกันเลยชาววันอาทิตย์นะคะ ว่าเดือนมกราคม 2565 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างใบแรกสำคัญนะคะ อุ๊ย มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่บอกเลยเดือนมกราคมใครที่เป็นสายเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่นะคะ มีเกณฑ์ถูกเลขรถนะคะ เลขรถเลขที่บ้าน การงานมีโอกาสขยับขยายเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ ดวงดีบอกเลย อ่ะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ค่อนข้างมีชื่อเสียงโดดเด่นในหน้าที่การงานก็ว่าได้นะ หรือว่าถูกหวยก้อนโตก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดดูให้หมดก่อนนะจ๊ะ โอเค เรื่องแรกเลยนะคะ เพื่อนๆชาววันอาทิตย์เรื่องการงานนะคะ เพื่อนๆมีโอกาส คนที่ทำงานที่เดิมนะ มองว่าการงานของท่านจะเติบโตขยับขยายนะ แต่เดือนมกราคมค่อนข้างมีอุปสรรคหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานชะงักติดขัด มีการให้แก้ปัญหาการงานเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน หรือเจ้านายของเราเร่งจะเอางานตามงานอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะ มองว่าเพื่อนๆชาววันอาทิตย์นะคะ การงานมีโอกาสเติบโตขยับขยายเนาะ แต่อาจจะเรื่องพอยิ่งตำแหน่งสูงขึ้นหรืออะไรเพิ่มภาระเพิ่มมากขึ้นเนาะ การงานก็ชะงัก ปัญหาก็เยอะขึ้นตามนะ อันนี้ก็มองว่าเป็นวัฏจักรของการงานอยู่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส่วนการเงินเนาะ เพื่อนๆที่ต้องการหยิบ ต้องการแบบ กู้ธนาคารนะ กู้ธนาคารมีการติดต่อ เพราะว่ามองว่ามีการติดต่อเกี่ยวกับเจรจาเรื่องการเงินกับธนาคารนะ หรือใครที่ต้องการจะพักชำระหนี้รีไฟแนนซ์บ้านรถอะไรอย่างนี้ก็สามารถเจรจากับธนาคารได้ค่อนข้างสำเร็จนะ แต่อย่างที่บอกเลยไพ่โชคลาภของเพื่อนๆขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง มองว่าเพื่อนๆให้ซื้อเลขรถเลขบ้านมีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะจ๊ะ ถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วมองว่าแบ่งเงินไปทำบุญบริจาคให้กับคนยากไร้นะ แล้วก็ ถวายพระให้พอให้พระให้พอนิดนึงนะ จะค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะจ๊ะ จะทำให้ชีวิตของเราโชติช่วงชัชวาล เพราะมองว่าจะถูกไม่น้อยนะ เพราะว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยแหละ ถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่รอบนี้นะจ๊ะ อาจจะแบบเอ้ย หลักล้านหรือเปล่า หลักแสนหรือเปล่านะ คิดว่าไม่ได้ถูกน้อยๆ หลักหมื่นขึ้นไปอะ หลักหมื่นขึ้นไปมองว่ามีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในรอบนี้นะจ๊ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ มาให้ความสนใจนะคะ ส่วนคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรนะจ๊ะเพื่อนๆ สุขภาพของเพื่อนๆให้ระวังเกี่ยวกับ ช่วงเอวเหมือนกันนะ แล้วก็แขนอาจจะปวดแขนปวดไหล่นะ ออฟฟิศซินโดรมปวดแขนปวดไหล่นะ ช่วงท้องเพราะว่าออฟฟิศซินโดรมนั่งเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ อย่างที่บอกเลยเป็นออฟฟิศซินโดรมแน่นอนปวดแขนปวดไหล่อะไรอย่างงี้นะจ๊ะ ส่วนเรื่อง มาดูไพ่เสริมนะ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องปวดท้องอย่างที่บอกปวดท้องหรือว่ามีเกณฑ์ที่แบบเข้าโรงพยาบาลมาแล้วนะคะ มองว่าสุขภาพของท่านจะดี ขึ้นนะคะ ก็คือจะหายคนที่ป่วยอยู่ก็จะหายจะมีแบบให้เฮนะคะ ให้เฮไปเที่ยวให้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆได้ก็คือจากที่ท่านแบบอึมครึมปวดหัวเครียด นอนห้องนอนโรงพยาบาลมานานนะมองว่ารอบนี้นะคะให้คุณอดทนต่อสู้ไปอีกนิดนึงนะคะท่านจะหายจะมีโอกาสได้แบบหายจนเดินทางไปเที่ยวได้นะเพื่อนๆอย่านอยอย่าคิดมากให้ดูแลสุขภาพของเราให้ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงท้องนะจ๊ะ การเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละ มีเกณฑ์เจรจาติดต่อธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง สำเร็จนะ เดี๋ยวมาดูไพ่เพิ่มเติม4ใบของชาววันอาทิตย์นะคะว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมนะ ชาววันอาทิตย์ มองว่าการงานก็ชะงักติดขัดเป็นเรื่องปกติของการงานแหละไม่ต้องซีเรียสแต่ว่ามีโอกาสเติบโตขยับขยายหรือใครคิดที่จะขยายธุรกิจกิจการสามารถทำได้และค่อนข้างดีด้วย แต่ว่าไพ่ยังไม่มีแบบการเปลี่ยนงานเนาะ โอเคคุณจะมีเงินถุงเงินเก็บเงินถังนะคะความรักก็จะเจอคนที่จริงใจนะคะเป็นรักแท้ของเพื่อนๆนะคะสำหรับคนโสดเนาะหรือใครที่คิดมีแผนจะแต่งงานอะไรอย่างนี้สามารถทำได้นะคะเพราะว่าไพ่ The Lover ขึ้นนะคะคุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุขอยู่แล้วนะคะในเดือนมกราคม นะในเรื่องทุกๆอย่างสุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะการงานการเงินก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็มีอย่างที่บอกมีโชคมีลาภจะมีเงินเก็บเงินก้อนเลยกันเลยทีเดียวนะชาววันอาทิตย์นะ เสริมดวงอะไรบ้างนะคะก็คือสวดมนต์ไหว้พระนะคะ1 2ถวายดอกบัวกับพระประธานในโบสถ์3ดอกนะ3เติมน้ำมันตะเกียงนะ4ใส่บาตรหรือถวายภัตตาหารเป็น อาหารคาวหวานนะคะแล้วก็5ทำบุญบริจาคให้กับคนยากไร้จะเป็นการเสริมดวงให้เพื่อนๆชาววันอาทิตย์ได้ปังปุริเย่ในเดือนมกราคมนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆต่อไปนะคะแล้วเรามาดูกันซิว่ารอบหน้านะคะจะทำอะไรกันดีแม่หมอว่าจะเล่น pick a card นะคะหรือใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็สามารถแชทติ้งตั้งมาหาแม่หมอได้นะคะแม่หมอจะ ทำคลิปให้นะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้ก็แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย